การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานท่องเที่ยวสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ Thailand Tourism Festival สองพันสิบสี่ ภายใต้แนวคิดหลงรักประเทศไทยในตอนครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสี่ แล้วภายในงานนั้นเปรียบเสมือนยกเมืองไทยมาไว้ที่ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีกันเลยทีเดียว โดยพิธีเปิดนั้นได้รับเกียรติจากดร.สุวัฒน์สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี และนายธวัชชัยอรัญญิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นผู้กล่าวเปิดงานผ่านกิจกรรมไฮไลท์ แปด กิจกรรม อาทิ หมู่บ้านท่องเที่ยวในภาพรวม ห้า ภูมิภาคของประเทศไทย โดยนำเสนอเอกลักษณ์และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของ ห้า ภูมิภาค โดยในแต่ภูมิภาคจะจัดจำลองบรรยากาศวัฒนธรรม รวมทั้งอาหารและของที่ระลึกพื้นถิ่นมาให้เลือกชิมและเลือกซื้อกันอีกด้วย
เป็นโครงการที่ให้ประชาชนได้เที่ยวข้ามจังหวัดซึ่งกันและกัน อันนี้จะเป็นการ launch ที่ดีที่สุดนะครับที่สามารถท่องเที่ยวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจหมุนเวียนได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำ fam trip นะครับ จากนั้นก็เรื่องของการฟื้นฟูในตลาดต่างประเทศก็จะมีการรถโชว์ในต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูท่องเที่ยวระยะสั้น แต่ยังมองถึงข้ามช็อตไปปีหน้าด้วยต้นปีหน้านะครับ เพราะว่าการ plan ของประเทศต่างๆที่เที่ยวท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเที่ยวเป็นปี ถ้าเราสามารถสร้างความเชื่อมั่นเหล่านี้นะครับให้กับประเทศต่างได้ แต่ขณะเดียวกันนะครับเราก็ต้องคำนึงถึงประเทศชาติเราว่าความมั่นคงต่างๆนะครับ ถ้าทุกคนประชาชนให้ความร่วมมือเราก็สามารถที่จะช่วยกันฟื้นฟูให้เร็วขึ้นนะครับ
ภายในงานนอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศของแต่ละภูมิภาคที่จัดเต็มเหมือนยกแต่ละภาคมาไว้ที่นี่แล้ว ยังมีบูธแสดงสินค้านานาชนิดกว่า หนึ่งพัน บูธพร้อมแพ็กเกจทัวร์ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้จับจอง อาทิ บูธมันดาวีทัวร์ที่มาเสนอแพ็กเกจในรูปแบบคล้ายๆบัตรเติมเงิน กับคอนเซปต์บัตรเดียวเที่ยวทั่วไทย ในราคาที่คุณต้องร้องว้าว หรือเป็นบูธ Happiness Group ที่มาพร้อมกับโครงการดีๆที่น่าสนใจมากๆค่ะ ใครที่พลาดงานดีๆ แล้วอยากจะติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สามารถดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารท่องเที่ยวและงานดีๆแน่นอนค่ะ